ก็นะคะ เดี๋ยวเรามาซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ ตรงที่ อ่าที่บอกว่าบวมนะคะ
เอ้า
นี่คือตรง ตรงบริเวณ โคนหางนะคะ ที่ที่ใกล้อวัยวะใช่ไหมคะ ก็จะมีอาการบวมนะคะนี่ บวมอย่างอย่างเห็นได้ชัด ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร
ก็วันนี้ก็
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ
ทายาแบบ
เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับเราในช่องโคยอาเจียง พายแก้ว พายสักใบ
เอง
อ๋อวันนี้หลังจากที่ฟูจิหายแล้วนะคะ วันนี้ลองมาขี่น้องต้นอ้อ ออกเดิน เป็นยังไงบ้างฟูจิ
ก็ไม่เป็นอะไรมากแล้วครับ
โอ้วันนี้นิ่งมากนะคะ
พอขี่ได้ครับ
วันนี้มีคุณพ่อมาเป็นเพื่อนนะคะ พ่อใหญ่
พ่อมาให้กำลังใจเป็นห่วงลูกสาวมากเลย
อ้าว
อ่าเป็นของลูกสาวนะคะ
พ่อใหญ่เป็นห่วงลูกสาว
ถอย
เป็นยังไงจิวันนี้ต้นอ้อนิ่งแล้วใช่ไหม
ไม่อยู่ครับแต่ว่าข้างหลังมีบวมๆนิดหน่อย
อ๋อข้างหลังตรงไหนคะ
ตรงนี้นะ
ทำไมข้างหลังถึงบวม
น่าจะเป็นเพราะว่าเขาสไลด์ลงครับสไลด์ลง
โอ้ ต้องจะทำยังไงคะคุณพ่อไหม ให้คุณหมอมาดูบอก
ให้คุณหมอมาดูพรุ่งนี้เพราะว่าเมื่อวานมันไม่บวมน่ะ
อ๋อ ตรงบั้นท้ายเหรอคะ หรือที่ขา
โอ้ย
แถว ไอ้ล่างโคนหาง
อ๋อแถวล่างโคนหางนะคะมีอาการบวมเล็กน้อย
ข้างล่างโคนหางข้างหลังโคนหาง
นี่มาดูข้างหลังครับ
อาจจะเป็นเพราะว่า
โหนกข้างหลังโคนหาง
เอาโหนกข้างหลังโคนหางนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่โหนกข้างล่างโคนหาง
โหนกข้างล่างโคนหาง นี่นะคะเดี๋ยว
อ้าว
โหนกบั้นท้ายอ่ะ
ซูมให้ดูใกล้ๆ
ไม่รู้เขาเรียกอะไร
อ่าบวมนะคะ
ดูจับมือด้วยครับนี่
บวมใช่ไหม บวมแรงเลยเนาะ
ก็นูนๆขึ้นมาอยู่
ก็พรุ่งนี้ พี่ไม้บอกว่าจะให้คุณหมอมาดูนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าแก ล้มหรือว่าสไลด์ลงท่าไหนก็ไม่รู้นะคะ
เอา
ถึงมีอาการบวมต้องให้คุณหมอ จัดยาให้ ทาแผลอย่างนี้นะคะ
เอา
แล้วฟูจิล่ะหายเป็นปกติแล้ว
นี่ ก็ยังมี
ก็มีเจ็บ
ปวดๆหน่อยครับแต่ก็ยังทนได้ครับ
ยังทนได้นะคะ วันนี้ก็
เพราะว่า <laughs> ขึ้นช้างไม่ได้ให้ช้างนอนลง
อ๋อ ต้องขึ้นช้างให้ช้างนอนลง
ใช่
ก็อาการนะคะ ก็ดีขึ้นทั้งสอง
อ้าว
ทั้งควาน ควานน้อย ทั้ง น้องต้นอ้อนะคะ
แต่ว่าต้นอ้อมาเป็นบวมๆตามหลังครับ
อืมนะคะ
ถอยเบน
วันนี้ก็พาออกเดินนะคะ มี พ่อใหญ่ออกเดินเป็นเพื่อนมาให้กำลังใจน้องต้นอ้อด้วยนะคะ นิ่งไหมวันนี้
นิ่งอยู่ครับโอ้ แมงเยอะมากเลย
ก็จะมีแมงนะคะ ปกติต้นอ้อก็จะนิ่งนะคะ แต่ว่าวันนั้นไม่รู้เป็นเพราะ เหตุผลอะไรนะคะ อาจจะตกใจ เหมือนคนเราเนี่ยแหละค่ะเวลาตกใจก็
เข้าไปตรงไหน
แสดงอาการอย่างเงี้ยนะคะ ก็นะคะ เดี๋ยวเรามาซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ ตรงที่ อ่า ที่บอกว่าบวมนะคะ
โอ้
นี่คือตรง ตรงบริเวณ โคนหางนะคะ ที่ที่ใกล้อวัยวะใช่ไหมคะ ก็จะมีอาการบวมนะคะนี่ บวมอย่างอย่างเห็นได้ชัด
ดีเช่
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ เพราะว่าวันนั้นแกสไลด์ลงไม่รู้ท่าไหนนะคะ ก็เราก็ไม่ได้สังเกต แต่แต่สองวันก่อนเขาไม่เป็นใช่ไหมคะ อ๋อ แม่ควานบอกว่าสองวัน
เอ้า
ที่กลับมาบ้านยังไม่เป็นเพิ่งเห็นวันนี้ อ่านะคะ เป็นบวมนะคะ นี่บวม บวม ถือว่าบวมอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ก็ อยากให้น้องต้นอ้อหายไวๆนะคะ
เอ้า อี
วันนี้ฟูจิก็ ขี่เอง ขี่เองแล้ว
เพราะว่าปกติเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรครับ
ปกติเขาก็ น่ารักนะคะ นิสัยดีกับครอบครัวนะคะ วันนั้นน้องคงจะตื่นควายจริงๆ
เอ้า
วันนี้ก็น้องจีเริ่มดีขึ้นนะคะ
ว้า
คันใช่ไหม คือตอนเย็นๆนี้แถวแถวบ้านเราจะมีเป็นแมงนะคะ
ใช่
แมงเขาเรียกว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าแมงอะไรนะคะ <laughs> ที่จะเป็นตัวเล็กๆนะคะ จะเป็น
แมง
จะทำให้
แมงอะไรวะ
คันๆ
ภาษาเรียกซุย
ซุดนะคะ ภาษาบ้านเราเรียกว่าซุด จะคันนิดหน่อย
โอ้
นี่เจ้าต้นอ้อ
ยี่ยามีให้กินตั้งเยอะตั้งแยะไหมไม่กินเลย
ก็อาการก็ดีขึ้นเพียงแต่ว่าบวม
เอ๊ะ
ต้องให้คุณหมอมาดู นะคะ น้องต้นอ้อกี่ปีนะฟูจิ
อ้าว อะไร
สิบสาม
สามปี
สิบสามก็อายุพอๆกับจิเลยเนาะ
รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันนะคะ
เฮ้ย
ทั้งควานทั้งน้องต้นอ้อก็อายุพอๆกัน
สี่แล้ว น้องต้นอ้อน่าจะเป็น
ก็วันนี้นะคะเรามา
น้องประมาณปีหนึ่งครับ
อัปเดตนะคะ วันนี้มีพ่อใหญ่ สีทับไทย เดินมาเป็นกำลังใจให้น้องต้นอ้อ ก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่เอฟซี
โอ้ ย่านไหม
นะคะ สบายใจได้
นี่นี่นี่กินย่านเล่นเล่น
ก็น้องจีดีขึ้นแล้ว
เล่น
น้องต้นอ้อก็ดีขึ้นแล้ววันนี้ ควานน้อยของเราพามา
เอ้า
ออกกำลังกาย ยืดเส้นยืดสาย ก็ดีขึ้นตามลำดับ อืม นะคะ
อ่า
ทำไมไม่ค่อยกินล่ะต้นอ้อ
ไม่กินเลยนี่ เออ
อ๋อ แกอาจจะเสียวๆอยู่เนาะ แกอาจจะเสียวๆวันนั้นนะคะ
อ้าว เอ๊ะ
เขาอิ่มอยู่นะวันนี้ดูท้องเขาเต็ม
อืม วันนี้กินท้องตึงเลยนะคะ อยู่ที่บ้านเนี่ยกินอย่างอิ่มเลย
กินหญ้าเก่งนะเก่งพอๆกับเจ้ายักษ์น้อยเจ้ายักษ์น้อยก็กินเก่ง
อ๋อนะคะ ควานน้อยกับช้างน้อยก็อายุพอๆกันนะคะ
แต่พรรษาจะเหลืออยู่
ทุกท่าน ต้นอ้อ วันนั้นหนูตกใจอะไรลูก วิ่งไปสักไกลเลย ทุกคนเป็นห่วง
มาแล้วนะพาน้องมา
นี่นะคะ บรรยากาศบ้านยี่สิบหลังของเรานะคะ
อ๋อ
ก็จะเป็นบ้านลักษณะแบบนี้
เฮ้เฮ้ ถอยไป
น่าอาจจะปิดวันเนเดอร์
โอ้ย
เป็นอะไร
เออเมงเม
แมงนะคะ ฟูจิ คันๆนิดหน่อย
โอ้ย
น้องต้นอ้อก็จะมีลักษณะ
เดี๋ยวพากลับบ้านไม่พากลับบ้าน
อ่า โครงหน้าที่เป็นทรงหัวใจนะคะ
เย้
หายากนะคะที่มี ช้างลักษณะแบบนี้
โอ้ อ๋อ
อ๋อ นิ่งหน่อยลูก นิ่งๆหน่อยค่ะ
อ้าว
พี่จีเอาไม่อยู่แล้ว
เอาเจ้า
อ้าว อันนี้นะคะ นี่คือหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านของ พ่อไม้นะคะ ก็จะอยู่ติดกันกับคุยอาเจียงของเรานะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ เอาทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องครัวเจียง พายแก้วพายสักใบ แล้วก็ช่องอะไรครับ
ฟูจิ Channel ครับ
ฟูจิ Channel นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์
เอ้า
กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆกันต่อไป
เฮ้เฮ้
ก็ฝากอะไรไหมครับ
ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
จ้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆกำลังใจ สวัสดีจ้า ไปเลย เข้าหลักเลย